เธอดูสิน้องไดโนเสาร์โมแมนมันเป็นกอซิลลา น้องโมแมนไดโนเสาร์ค่ะน้องเป็นกอซิลลาด้วยค่ะพี่น้อง ฉันน่ารักไหมล่ะเธอใช่ฉันก็ว่าเธอน่ารักนะมาดูฉันกันต่อไปดีกว่านะจ๊ะ นี่จ้ะฉันนะคะเป็นสีฟ้า สดใสไหมนะคะทุกคน ฉันมีเกล็ดประกายเป็นคริสตัล ว้าวทุกคนเดี๋ยวไปดูฉันในร่างใหม่ดีกว่าเนาะ ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าฉันเป็นตัวอะไรบ้าง สวัสดีจ้าฉันตาฉันจะไม่มองร่างอ๋อนี่ ฉันมีแมงกะพรุนแมนอยู่บ่
ฉันมองแมงกะพรุนในมือฉัน
อันนี้คือแมงกะพรุนหรือว่าสลามของอิมเอมแน่ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นสลามแน่ๆเลยพี่น้องคะ นะคะเสียใจจังเลย สวยทุกตัวนะคะแต่ว่า ไม่มีตัว secret ให้ฉันเลยเอามาดูฉันในมุมมองต่อไปดีกว่านะคะ อันนี้ฉันเป็น rabbit ค่ะ เป็นน้องกระต่ายน้องกุตุย น่ารักไหมนะคะเห็นหน้าบึ้งๆอย่างนี้นะคะฉันก็ทำให้ทุกคนยิ้มได้กับความน่ารักของฉันค่ะ ลองภาพแบบนี้ดูนะคะ เผื่อเราเป็นพี่แป้งซีบลิง สวัสดีค่ะทุกคนเห็นฉันในมุมมองใหม่ไหมคะนี่ฉันเป็นตัวอะไรคะ
แกะอันนี้ด้วยหน่อย
อันนี้เป็น polar bear หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเนี่ยพี่มิว ฉันเป็นตัวอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็มาน่ะอันนี้ก็มาแบบ
อุ๊ย ฉันมือหลุดได้นะเธอ ฉันมีอุปกรณ์นะ พวกเธอจะนอนตีหนึ่งกันอีกแล้วเหรออ๋อใช่ค่ะ เมื่อวานฉันก็นอนตีหนึ่งค่ะ เพราะว่าหลังจากแยกย้ายจากเพื่อนไปแล้ว
นี่ไงมันดึงอย่างนี้มาแล้วมันไม่
ฉันแยกย้ายจากเพื่อนไปแล้วฉันก็ไปดูพี่ฮองต่อ
เพราะว่ามันก็โดนแค่ไม่กี่บล็อกไงแต่ก็แกะหมดให้มันพอ
วางเลยนะคะ สวัสดีค่ะฉันได้อีกมุมมองหนึ่งนะคะทุกคนตัวนี้คือใน คริสต์มาสหรือเปล่านะไม่มั่นใจค่ะฉันก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าฉันเป็นใคร ฮะ ไปตัวต่อไปเลยนะกันนะคะ อุ๊ย ตัวนี้คือตัวอะไรนะที่อยู่ในหิมะหรือเปล่าฉันเคยดูนะตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันคือมอนรี่เวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูแต่ ตาอี ไว้ เห็นฉันไหม ฉันน่ารักสดใสนะ เกลียดฉันสวย ฉันไปดีกว่า มาสิ มาดูเนาะ ตุดูอุ้ย ตุดูตุดูตุดู ตุดูตุดูตุดูตุ ตาอี น่ารักไหมคะ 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 ตัวต่อไปนะคะ ตาเอ สวัสดีค่ะ ฉันคือหมีส้มค่ะหมีส้ม ตาชมพูน่ารักไหมคะ นี่ อันนี้คือจานสีเหรอเนี่ย อันนี้คือพู่กัน จริงๆอ่ะ เราต้องศึกษาแล้วก็ ลองมาคุยดู ตาเอ จะรือจุน ตัวอะไรเนี่ย นี่คือตัวอะไร นี่คือฉันในรูปแบบไหนกันแน่นะ แต่ที่แน่ๆนะ คนที่ถ่ายคลิปฉันชอบตัวนี้มากที่สุดเลยจ้า อันนี้คือน้องพัมกิน พัมกิน เสียงได้ไหมคะ น่ารักสดใสที่สุดเลย ฉันจะไปหา แล้วอย่าลืมแวะมาเจอฉันได้ที่โมโม่ป๊อปนะคะทุกคน I say goodbye bye bye นะคะ